เอาละครับ และนี่ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า และนี่ก็เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับ กับการทำ YouTube ในช่องนี้ของผมนะ เรียกได้เลยว่าณปัจจุบันช่องตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยอะขนาดทำมาห้าปีแล้วอะ เออและใช่ครับผม ผมเลยตัดสินใจแล้วนะว่าผมจะปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงช่องนี้ใหม่ครับผม ซึ่งมันอาจจะใช้เวลานานอีกสักพักเลยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้นะครับ เพราะว่าผมก็มีอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำหรืออยากจะพูดถึงนะครับ ซึ่งมันอาจจะขัดกับสิ่งที่คนดูเก่าๆที่ติดตามอยู่เนี่ยชอบนะครับผมนะ ซึ่งถ้าหากพวกคุณเนี่ยไม่พอใจนะครับ พวกคุณที่เป็นคนดูเนี่ยก็สามารถ unsub unsub ช่องกูไปเลย ยกเลิก member ช่องกูไปด้วย ถ้าใครเป็น member นะสามารถ unsub หรือยกเลิกไปได้เลยนะ ถ้าคุณแบบเออคิดว่าผมอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ชอบหรือไม่อยากดูต่อแล้วอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากมาฟังพวกมึงบ่นทีหลังนะว่ากูเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรพวกนี้เออเพราะผมเชื่อครับผมว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกนานเลยเผลอๆอาจจะลามไปปีหน้าเลยนะครับที่เป็นปีที่หกของช่องนะ ถ้าผมยังทำอยู่นะ แต่สำหรับใครที่ยังติดตามอยู่ก็ต้องขอขอบคุณที่รับฟังความเอาแต่ใจของผมด้วยนะครับ ถ้า อ่าแต่ต้องบอกก่อนนะว่าผมเองก็การที่ผมบอกว่าผมจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะทิ้งหรือเลิกทำสิ่งที่ทำอยู่นะครับผมนะก็ <laughs> เอาจริงๆนะเพราะผมก็ยังสนุกกับการได้ทำมันอยู่นะไอ้พวกสิ่งเก่าๆที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงประวัติตัวละครหรือพวกประวัติหุ่นยนต์หรือ พูดถึงเกมหรือหนังอะไรพวกนี้นะครับเพราะงั้น ก็ ผมขอรับประกันเลยว่าผมจะไม่ทิ้งสิ่งเก่าๆอย่างนี้ไปแน่นอนนะทั้งประวัติอะไรพวกนี้หรืออะไรที่เคยสัญญาไว้เนี่ยผมจะทำแน่นอนนะครับถึงมันอาจจะช้าหรือใช้เวลาหน่อยนะครับซึ่งหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านรอชมได้เลยนะครับก็ทั้งคนที่ติดตามแบบใกล้ชิดและคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่รับฟังความเอาแต่ใจของผมและการแถลงการครั้งนี้ของผมมันเรียกการแถลงการได้ไหมวะ ก็ไม่รู้สินะแต่เอาเหอะก็ไว้เจอกันนะครับผมนะก็ไปก่อนนะครับ